อ้า
กินน้ำ
เว้อ
เห็นรถมาพากันดีใจมันมาแต่กระเป๋า
<laughs> ฉันรู้ว่าบ่ได้พากันกินข้าวเที่ยง
เลยพอกินแล้วมันกระเทินแล้วก็เกียบเลย
มาแล้วพี่น้อง
คนซอยเจ้าเขาก็ลูกเบิด
เอื่อยสลอยมาหอดแล้วพี่น้อง <laughs> จนค่ำป้าดตัวเห็นจงผมเทเด้อสบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดียามค่ำเนาะ หากนมาหอดพี่น้อง
ไปไปหาเงินเก่งทำไมเช่ง
ที่เสือตัวนี้เสืออีแม่ทับอีแม่เอาเอาให้เรา
ได้มูลมรดกอิหยังมานี่ฮะ
แจก
โจนค่ำพี่น้อง พากันขึ้นตั้งแต่เช้าเนาะ
ตกหลด
หากนมาหอด
ก็ถิ่มมันไว้สองคนวะ
มันหนาวเนาะ
เอื่อยสลอยพี่น้องอันนี้ ซื้อบุญเลี้ยงเนาะแล้วก็น้อง น้องหลาแม่น้องเมยซื้อหวานตาพี่น้อง <laughs>
น้อยนี่อันนี้แล้ว
มีอีหยังอะไรนะ
อ๋อบ่ได้บ่ได้ของกินยังดอกได้แต่
กระเป๋า
ได้แต่
ส่วนซื้อมากินกับ
อีลอยกะนอนพี่น้องนอนหลับ
มันค่ำแล้ว
อันนั้นเอาหรือบ่ได้ร้อยห้างงูมันเขาปิดมันเอา
อ่ะของ
โอ้
เก็บคอยเห็นเราเก็บคอยยังยากอยากคนนะ
อ่ะอันนี้ของเจ้า อันนี้ของทุกคนของใส่บาท
คือเทนทำไม
ได้มาจากบาทเขาหน่อยได้อ่า
คงไม่จี้ได้หายของทำไม
อันนี้ว่าใส่คนป่วยคนได้ป่วยเหรอยายเอาไว้
ไผบ่ได้ป่วย
โอ้แม่
บ่เพิ่นนั่น
เอาไปให้ผู้อันผู้เก็บนะมัน
เพิ่นน่ะคันมายามใดก็อันคนหยามากับอัน
เอาไปให้พระเจ้า
เจ็บป่วย
พ่อยายพี่ไปใส่วะเป็นของเรา
อีหยังนะ
เป็นน้ำมัน
กำลังแบ่งปัน
น้องอลิสเอา
สมบัติพี่น้อง
ฝากมา อันนี้เยหวานเอา เยหวาน อันนี้ของเอ่อยายวอนกับสบุน
อะไรอ่ะแม่เป็นเอ๊ะหาเงินไปดูมันตาย
ตรง
แม่มันนั่นหาเงินเฮ้ยใช่เบิ้ลของเยาวอนเนี่ย
แล้วเปิด
อีหยังอันนั้นนะ
เก็บแบ่งที่พันมันนะบ่เฮ้ย
นะ
บริเก็บแบ่งที่พันมันนะบ่
โอ้ยไปสิ
มาแต่ไทยพี่น้อง เสื้อซ้อน
อายาย อายาย
สี่สิบคุณเด้อค่ะ นุ่งได้นะ
ใส่ได้ปะ
มัน
อันนี้ให้ป้าแหละ
ได้ใส่เนี่ย
ของฝากพี่น้อง
อันซ้ำซบของกระบังอันนี้นะ
คนมารอรับของฝากแต่ว่ามาบ่ครบเนาะยายมาเมื่อแหละ
แม่นะคะ
คุณยายผู้นั่งอยู่พุ่น
แม่
เออ
พี่น้องเอ้ยของฝากน่ะบ่ได้เป็นอย่างอื่น ใช้ได้อยู่บ่เบิ่งบ่แม่นน้องเมยนะ
ได้ได้พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลสาว
มันแบบดีเลย
พี่น้อง
เปิ้ลเรายังใส่ได้
มีแนวสิบอกสลอยนั่น
อ่ะ
ฮักก็ได้ลูกกำลังสิฮอดเดือนเนาะ
ขอบคุณแสงจันทร์
น้ำหนักลงเก้าโลแล้ว
ใส่ได้บ่ อันนี้ของพี่เหมย
แต่ว่ากินข้าวนะแซ่บแซ่บเนาะ
ใส่ได้บ่ล่ะถ้าบ่ได้ก็ให้เลยวัน ลองดู
แก่เสือเด้อ
เอาถุงมัน
เฮาก็บ่มีสลิปมาให้เลยบ่
<laughs> ปั่นของฝากมาฮอดแล้วมารอรับของฝากกันเนาะ
ใส่ได้ลองมาแล้ว
ขนาดว่าเสือเสือกันยาวเสือนุ่มสามสองชั้น
อันนี้เอาเอาเดี๋ยวเอาไปให้ป้าตัวนี้ตัวนี้
มันยาว
แม่นเราอยู่เฮือนนะ
นี่ไปให้ป้า แม่ฝากซื้อเนี่ยอันนี้ไปให้ป้าตัวนี้
แตง
โตเท่าไหร่นี่นะ
โอ้ไม่ได้ถูกเด้อตัวละสองร้อยเด้อจ้า
โอ้
ตัวละสองร้อยเด้อซื้อมาให้
เกิดได้ไงมาฮะก็สิได้คอใส่ของมียี่ห้อเอ้ย ตายเลยท่านสมัยค่ะ
เพิ่นถามสลอยว่าสิเอาหยังบ่ สิเอาหยังบ่เพิ่นว่าสลอยก็เลยว่าบ่เนาะ
ให้วันตัวนึง
มันขนาดชุมเฮาบ่ได้เอาหยังในคนให้เองเวลา
เอาใส่ได้บ่แม่ใส่ได้บ่ตัวนี้ หรือว่าให้เด็กหน่อยใส่
จัก
ใส่ได้บ่
เหมือนเหมือนคือซุเพิ่นไปหาเงินเลยพี่น้อง
เกินมาแต่
มาได้ของฝากแจกแซวแซว
มันก็ต้องมี
บ่
มัน ไผมาแต่ไสก็คันมีแบบว่าของฝากเล็กๆน้อยๆก็ดีใจเด้เนาะพี่น้อง
มันหับตับหล่นหะเด้
บ้านเราเด้
อันนี้ของเมื่อกี้
เวลาเฮาเต้นมันก็สิ
เมื่อกี้ไปใส่
เลาอยู่จัก
เราอยู่นอกเราเตรียมเห็ดกับข้าวอยู่ด้วย
เราสิเอาเฮ็ดกันข้าวบ่จัก ยังบ่ทันได้หุงข้าวเราบอกหุงข้าว
เราเสียกับข้าวพัดข้าวผัด
เอา เอา ค่ะขนาดนั้นบ่เห็นเห็นเห็นอัน
คืออะไร อ๋อ
อำมาลาน่ะบ่อยู่พี่น้องนางไปบ้านเจ๊เจี๊ยบบ่จัก
ไปเลย
ใส่ได้บ่คันบ่ได้เอา
บ่ได้ซ้ำบ่หางหมูน่ะ
หึ
โอ้
โอ้
ได้บ่
มื้ออื่น
มันเยอะเลย
มื้ออื่นน่ะสงสัย
คือบ่เอาเบอร์ถ่ายรูป
เมื่อยเมื่อยมันพาโพด
บ่ได้ถูกเด้
ให้
มัน
นี่น่ะ
เขาฝากลงมา
มึงใส่ดีนะ
เบอร์นะเขาปิดห่ะ
เดี๋ยวก่อน
ตอนเช้าก็บ่ได้เปิดเลยบ่
ว้าวอะไรก็ดี
ปิด
เอาก็อันนี้นี่น่ะ
พันบ่าย
ใส่ผมดูอุ่น
ยังคือ
หมูก็ว่าเสียออกแล้วเพิ่นบ่มีเนาะ
บ่ก้นมันใหญ่ ของลุงใส่ได้แล้วมา
เฮงเลย
จักเอาเงินในไสมาซื้อบ่
อันนี้ของคุณน้องนะคะเอา
เอาเงินที่ข้อยฝากให้แล้วมาฝากอันนี้
เอา ลองเบิ่งนะ
ข้อยว่าอยู่มันอิหยังคือแพงแท้
คือแพงแท้หาหมอ
บ่ กับ
ซื้อสองอันบ่สรุป
แต่มันแก่บ่ได้กับเอ้ยอยากซื้อมาให้โดนๆจังมาแล้วเนี่ยว่าบ่อยากมาแล้วนี่ยังได้มาเลย
อิคือบ่
บ่สรุปซื้อสองอันแม่นบ่
แม่นซื้อมาให้
แต่พอข่อยยังว่ามันคือแพง
คือบ่เอาอันน้อย
บ่
อันใหญ่น่ะมันใช้ยาก
เอออ่ะ อันนี้น่ะนาก็จะบอกให้คุณแสงค่อยนะหอบอันนี้มาให้เจ้าเอา
มีแต่ของหนักๆกับเพิ่นเอามาน้อย
ของเจ้ามาไว้ให้เจ้าขายไง
โอ้ยเจ้าซื้อมายังเอ้ยยัง
อิหยังอันเนี้ย
นักว่าซั่น
อ้าวเฮ้ยพอมีหอยังไม่เป็นนั่นเลย
โอ้ยก็อยากได้ตัวนี้แล้ว
แม่นอิหยังแสง
คือแผ่น
เอออิหยังเกาะเฮ้ย
เอาเอา
เลมอนตัวน้อยมันพกง่ายมันบริมีอันนั้นอัน
ชามักนาวแม่นอยู่
เอาทางคุณ
ตาอันนี้นะของแพงไง
เอา
อย่างอันนี้
นี่ อันนี้เป็น
เออยายบุญ
เอาไปแต่งหน้าอันนี้ อันนี้ก็เอียง
โอ้ยคือของเด็กน้อยอีอันนั้นนะ
โอ้ยก็หิวนะน้ำอันนี้ไรเนี่ยแบกแบก
เจ้าไปให้บอก มา เขาซื้ออยู่นี่ก็ได้อันนี้มีลาย
เจ
แทนแทนแทน
อันนั้น
อิหยัง
ของขวัญปีใหม่เอา
เอ้า
ขนม
ของขวัญปีใหม่
อิหยังอะนะ อิหยังอะนะ
นี่
อีด่าเอ้ยไปเรียกมาเลยลูกเลยไหมลูก
ไปเรียกในของขวัญปีใหม่ลูก
เอา
ได้อะไร
อันนี้แม่ออมฝากมา
ขนมบ่
แบ่งกันกินเอาไปแบ่งกันน้อยให้แม่
เปิดออกมาอันนี้
เอาไปให้เขา
พาเข่าเลย
เอาไปให้อันนี้ของลูกสาวก็เอาไปแบ่งกันกินนะ
เปิดอยู่บ่นี่
กูว่ากินมะขาม แทนแทนแทน
อิหยัง
จะเป็นคนใดแนวลาย
จากบ่เบิดจักเทื่อ
มาแล้วก็ยังว่าเราคนน่ะ เราคนมานะใครจนว่า
เออสาวบุญมา
เฮ้ย อันนี้ของคุณแม่
อื้อลืมสาวบุญข้อยได้ใช้ของฝากสาวบุญนะ
ของสบู่จะได้เด้
เออ
เอาแม่ อันนี้เครื่องปั่น เครื่องปั่น
คอยคอยนะเป็นผู้ไปรับอันคองในรถทัวร์นะ
ปั่นโหลดกดจึก หนึ่งสองสามดิ
คอยนึกว่าเรามาถึงกรุงเทพ
กดจึกนับหนึ่งสองสามอย่างเลย
หามึงวะ
โพดโพ
เฮ้ยคนที่ของความหายเยอะมากขนมนะ
ปั่นของแหกปั่นของอันนี้เป็นของเมื่อกี้
เบิดแล้ว
เดี๋ยวในเอาไว้
เบิดแล้ว
หมดแล้วจ้า
เอียงสะกล่อง
จะเล่นเป็นบ่
กล่องของมากินนี่
เออ
ผู้ยังบ่เบิดอยู่ พี่น้อง
บ่กล่องมาซื้อมากินเอง
อย่าเพิ่งเปิด
แต่กล่องของเพิ่นของกิน
อ๋อของร้านของร้านน้อยอยู่นี่ เพิ่นเลยได้โอ้ยเยอะเลย อันนี้
ตาที่จบของใครของมันคุณยาย
<laughs>
ได้อะไรก็
เอา เอาซา ซาโกโก้แม่นกค่ะ
เอียงอะนะ
ซาโกโก้อ่ะ
บอกว่า ฝากคิดถึงแสงจันทร์ด้วยเด้
อันกินแล้ว
ซอยหลายอย่างลดเบาหวานซอยโรคซึมเศร้าซาโกโก้
ลดเบาหวานคือสิบ่ได้ดอก เพราะแต่ละมื้อเขากินแต่ของหวาน
จนในหาด
มีแต่สิเพิ่ม
แล้วมักกินหวานๆมันๆน่ะแม่
ไว้เหรอ
เอานี่เอา ของท่าน
คืออะไรก็
ขน้อย บริใช่ ยังจะมาขี้ขาวแม่นสิ ก็เลยมาให้
เอียงอะนะนะ
อิหยังอะนะ
เอาคือดังพอ
เอียง
เอาเป็นโน่เว้ย อาริมบะ
คาริบา
เป็นโน่ดีนิ้ว เฮ็ดก่อนตีมัน
โอ้
คืออะไร
เสื้อแขนยาว
ของลูกเจ้าซื้อมาให้
ทำไมมันปีนแบบนี้
อันนี้อาบน้ำอันนี้แป้ง
อ๋อ
ไว้ทาหนาแล้ว
จนเต็มกระต้าหนึ่งแล้วเรียกว่ารีเครื่องสำอางเครื่องใช้นะเอ้อ
เนาะ อันที่สู้ที่
ไอ้
ซื้อมาเสียเงินนะ
สู้เสีย แม่
คันเป็นน้ำหอมนะข้อยบ่ได้ใช้ก็คือเก่า
มันเป็นน้ำหอมบ่เอ่ย เป็นน้ำหอมนั่นยังใส่บ่ได้
มันมีน้ำหอมบ่
บ่ได้ใช้
กระตามเข้าเจ้าอยู่ได้ว่าเด็กแรกเกิดใช้ได้บ่ก็เลย
คัน
บ่ได้บ่
จักเดี๋ยวจะงานบ่ อันนี้นะเปลืองลองเปลืองกว่าแพมเพิร์สลองแพมเพิร์สคือกัน
ผ้าเปียก แต่คันแบบที่มีน้ำหอมยังบ่ได้ใช้พี่น้อง
เด้เบบี้ออย
ขอบคุณจ้า
ใส่ได้อยู่
เลี้ยงได้อยู่ยาที่ข้อยฝากเจ้า
ได้ได้
อัน ครีมทาอันนั้นเด็กน้อยนะ
ก้อยกับตัวน้อยๆไปซื้อมาให้ตัวบักใหญ่
ซื้ออยู่ไทยพี่น้อง ฝากเอื้อยไปซื้อ ครีมทาผิวของเด็ก
พอดีบ่ โอ้ยหมวกพอดีเด้อเอาหมวกออกเบิ่งดู
เป็นตาอุ่นนะลีเสื้อนะ
เอาหมวกออกหมวกมันใหญ่
ไปใช้บุโดะ
ซื้อเครื่อง
<laughs>
เอาไว้ของกูหน่อยของเขาหน่อย
ว่าพอดีงาม
อ่ะ อันนี้ยา พวงกุญแจมีแค่พวงกุญแจนำใด
เอ้ายังบ่แม่นอยู่
ไม่ใช่ออยพอพี่
เอออ้อยสีม่วงอีแล้วสิมาหยอดน้ำใส่น้ำให้เพิ่นอาบมันจั่งนุ่ม
บินอยู่นี่
อ๋อบิน
บินอยู่นี่
ใช่เท่าใดนี่มาเบิ่ง
เออราคาเนี่ย
อันนี้ของอันนะ
จักแม่นอิหยัง
บ่มันแถม
อ๋ออันนี้แถมบ่
เออของล่างสุดสุดซ่อนเร้น
สลอยฝากเอื้อยซื้ออันนี้พี่น้องแพงแรงอันนี้ของเด็กน้อยเนาะ
อันนี้ของใจ
มันเป็นครีมทาอั่น
อ่ะ
ทาผิวเด็กน้อยหั้นนะ
ใส่ได้บ่
ลดปัญหาอั่น ผิวแห้งระคายเคืองอิหยังนะ พันสองแปดสิบบาทพี่น้องเนี่ย
อันนี้อะไร
เออสองอัน
อ่าโถ
แพง
มาใส่ใส่ใส่
มันบ่มีแบบหัวปั๊ม
แพง โอ้โห เปิดดูว่า
อิหยัง
ขนม
อืมขนมเนี่ยจะมา
นี่แนวเรามาฝากข่อยมีแต่ขนมอะไร มีแต่ขนม คนมากินขนมคือกัน มีแต่ขนมเลย มาหวานกิน ไปกินเขาไม่ไม่กินเขาเมื่อวาน
เออลืม เบิดเลยเนาะลืมเลยมา
ได้แต่กล่องงาม
แจกกันกิน
คุณยายได้อะไรก็
สุดท้ายท้ายสุด
ไอ้กล่องดำๆนี่คืออะไร
อีแม่ได้ยังแน่แม่
ทิชชู่
มุกมา
สำรองเด็กน้อยมันใส่ได้อยู่
สู้ยัง
ทิชชู่อันนี้ละไปใส่
อืม
ได้ได้ อันนี้ยาเรากิน
สบุนได้ยัง
ได้เสียไหม
ได้เสื้อในพี่น้องของฝาก
ของสัตว์
ป๊าด
เอาของขวัญแกมดู
อิหยังอะนะ
ของขวัญ ปวดขาเด็ก
อันนี้ของขวัญคุณยาย
ถูก
ของคอยเนี่ยไม่ต้องให้คอยเดี๋ยวเดี๋ยวคอยจบเอง คอยจะเลือกเอาตัวใดเขาอยากได้
เอาของขวัญของคุณแม่
เท้าจ้อยไปใช่วะ
ไปแล้ว
ทำมาเอาของขวัญ
อิ่มเลยวะ
นี่ของน้องทำ
กินขนมมาทำทาง
คุณแสง
บ่ได้กินข้าวเลยบ่
หมู่บอกความหมายของเราคือให้โกนผมแล้วครับ
อันนี้เอาเอาเสน่ห์ไปให้ป้า
มีเป็นยา
อันนี้แจกตัวนี้ อันนี้
แจกยาอีกแล้วแซงแซงมาแจกยาอีกแล้ว
ซื้อมาให้อันนี้กินเลยอันนี้
พอดีเลยบำแอนลีนบำรุงมันบำรุงบำรุงกันคนท้องมาแม่นบอก
โบแมนบำรุงกระดูก
บำรุงคนท้องแล้ว
บำรุงคนท้องนะแอนมัมแอนลีน
เอลินกับบำรุงคือกัน
แอนลีนกับแอนมัมบำรุงคือกัน
อ่ะไม่ถักแม่กินบ่ ต้องเลยนะจ๊ะเอา นม อันนี้ยา
พอดีเลยนี่ทำของขวัญปีใหม่เจ้า
ยังเป็นของข่อยจักอันนี่แม่จงออกไวๆนะ
ฮะ
ของแม่ลูกอ่อนมีบ่
ก็แม่ลูกอ่อนกินยังบ่ได้บ่
ป้าว่ากินยังบ่ได้กินอยู่เด้อ ขนมนมเนยข่อยก็กินอยู่
กินได้บ่กินได้บ่
ข่อยกินแนวบ่ยังท้องข่อยกินเบิด
กินน้ำ
อันนี้นะ
นี่ได้แต่ของฝากลูกทิชชู่เด็กหนาแบบแขวนผนัง
เป็นนมประเทศเท่าไหร่
กินแล้วล้างสปูดแบบนี้ครับ
นม
นมอูด เกิดมาก็จะกินนมอูด
นมบูด
ลูกข่อยก็ยังนอนบ่ลุกอยู่
เอาเอาเอายา
แจกยาบัด
อันนี้เป็นศาสตร์แบทเขาเขาเคลือบไว้
อันนี้เอายาสีฟันเอาไว้
เขาเคลือบยางไว้มันยังแกะยังใส่ไม่ได้
บ่ได้ดอกแปลงนะได้แต่ยา
ขอยาสีฟัน
เพิ่นมาลัดเอื้อย
ไปไว้
อย่าเข้า ยาอันนี้แหละมันดีนะ
อ่ะคุณก็เป็น เจ็บแอวเอาไป
อันนี้ถ้าปวดขาเลย
นี่ไงมาบ้านนี่ไง
อันนี้คือยาอย่างนี้นะ
อ๋อยาข้างนอกเองนะ ยาจีนประจำยาจีน ของวิเศษ มันบอก
แพงได้ยาอันนั้นนะ
เอาไปแล้วบอกอันนี้ก็เอาไว้แจกเด้อเอายา
ไว้เจ๊ก
เอาสิ อันนี้นมมันไหน แจกเองแบบนี้แม่ค้าค้าแจกเลย
ขายดีขายฟรีขายฟรี เป็นได้ยังเลยได้
โอ้ยใครเนี่ยมัน
เอาเราได้นมอูดบ่ได้โอเคนะที่บอก
เออค่อยได้กินน้ำอูด
อ่ะ
ที่ได้นมอูด
เครื่องสำอาง
โย
ทาคู่กัน
งาม
ไม่เปิดแล้วมันเปิดแล้ว
งามแบบนี้แหละแบบนี้แล้วจะงาม
ไม่มันทานำกันได้
มากหนา
มักหนา
เบิดแล้วพี่น้อง
หมดแล้ว หมดแล้วจ้า เอาก็เปิดจ้า
จะขึ้นมาเลย จะขึ้นมาจากต่างประเทศนี่เนาะเลย
เอา
แต่